สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรกำจัดพยาธิตัวจี๊ดแบบง่ายๆค่ะทุกคน ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วยค่ะ เป็นสูตรที่ได้จากใน Google แล้วก็ในเว็บไซต์นะคะ ก็เข้าไปอ่านดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของสมุนไพรนะคะ ก็จะรู้ว่าสมุนไพรแต่ละตัวมีสรรพคุณอะไรบ้าง หรือว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำในสูตรนี้ก็ง่ายมากเลยค่ะทุกคน เราไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับกระเจี๊ยบเขียวนะคะ หรือว่ากระเจี๊ยบมอญค่ะทุกคน เขาจะช่วยกำจัดพยาธิตัวจี๊ดแล้วก็พยาธิไส้เดือนค่ะทุกคน และก็ยังช่วยบำรุงผิวพรรณของเราด้วยนะคะ และยังเป็นยาที่ช่วยขับปัสสาวะได้เป็นอย่างดีเลยค่ะทุกคน ก็ยังช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะ ลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ เพราะว่ามีสารเพคตินค่ะทุกคน และก็เมือกของกระเจี๊ยบเขียวนี้แหละค่ะ ที่จะช่วยเคลือบกระเพาะอาหารค่ะ และก็แก้โรคแผลในกระเพาะอาหารด้วยนะคะ และผลแก่นะคะบดเป็นผงผสมน้ำดื่มค่ะ ในอินเดียนะคะ ใช้เป็นยาแก้บิด ไอหวัด แล้วก็ขัดเบาหนองในด้วยนะคะ ในมาเลเซียใช้รากแช่น้ำรักษาโรคซิฟิลิสนะคะ แล้วก็ดอกใช้ตำฟอกฝีด้วยค่ะทุกคน
สำหรับขั้นตอนที่การทานสูตรนี้ก็ง่ายมากเลยค่ะทุกคน ก็ให้เราทานกระเจี๊ยบเขียวผลสดแบบนี้นะคะ ก่อนมื้ออาหารเย็นค่ะทุกคน ทานประมาณ สิบ ผลนะคะ ก็ให้ทานติดต่อกันเป็นระยะเวลา เจ็ดถึงสิบ วันค่ะทุกคน พยาธิตัวจี๊ดก็จะหลุดออกมาพร้อมกับอุจจาระของเรานะคะ ก็ไปทดลองทานดูได้นะคะ เป็นสูตรที่ไม่ยากค่ะทุกคน แล้วก็เป็นสูตรที่ไม่อันตรายด้วยนะคะ แถมยังมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วยค่ะ เพราะว่ากระเจี๊ยบเขียวนะคะ คือเขามีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวจริงๆค่ะทุกคน ก็ไปทดลองทานดูได้นะคะ คือรสชาติของเขาทานง่ายมากเลยนะคะทุกคน คือไม่เหม็นเขียวเลยนะคะ แล้วก็รสชาติก็อร่อยด้วยค่ะ คล้ายๆกับที่เราทานแตงกวานะคะ หรือว่าคล้ายๆกับที่เราทานบวบหมดผลสดๆเลยนะคะทุกคน ก็ไปทดลองทานดูได้ค่ะ เป็นสูตรที่ทานง่ายมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะคะ ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ